สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เป็นยังไงหนาวหรือร้อน หนาวหรือร้อนคะวันนี้มาเจอคุณครูนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะจากคลิปที่ผ่านมานักเรียนเอาไปฝึกแล้วนักเรียนทำได้ไหมจากตัวอย่างที่ครูให้นักเรียนได้ ดูเสริมเติมให้กับนักเรียนหลายๆคนนะคะนักเรียนหาคำตอบได้ไหมคะ เก่งอยู่แล้วนะคะนักเรียนของครูเก่งอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วนะคะเราหา ตัวที่ไม่ทราบค่าโดยใช้เครื่องคิดเลขใช่ไหมคะนักเรียนครูทำได้อยู่แล้วนะคะวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูอีกนะคะ เพื่อเสริมให้กับนักเรียนหลายๆคนหลายๆคนก็ทำได้ใช่ไหมคะเก่งอยู่แล้วลูกนะคะวันนี้เป็นการหา ค่าของตัวที่ไม่ทราบค่านะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้ดูตัวอย่างมาหลายตัวอย่างแล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนพอที่จะทำแบบฝึกหัดได้และที่สำคัญนักเรียนคนเก่งยังไม่ต้องส่งแบบฝึกหัดนะคะ ยังไม่ต้องส่งนะคะลูก เราฝึกทำก่อนนะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง ของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าโรงงานผลิตน้ำดื่ม นะคะน้ำดื่มจำนวนหนึ่งจะส่งให้ลูกค้า นะคะ286,000 ขวด ยังเหลือน้ำดื่มอยู่อีก 130,000 ขวดเดิม โรงงานผลิตน้ำดื่มไว้กี่ขวดโจทย์กำหนดอะไรมาให้ลูก น้ำดื่มที่จัดส่งให้ลูกค้า 286,000 ขวดใช่ไหมคะยังเหลือน้ำดื่มอยู่อีก 130,000 ขวด โจทย์ถามอะไรคะลูก โจทย์ถามว่าเดิมโรงงานผลิตน้ำดื่มได้กี่ขวดเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะลูกเราเอาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบเข้ามาช่วยนะคะเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะสี่เหลี่ยม ลบนะคะ286,000 ขวดเท่ากับ นะคะ 130,000นะคะเราก็ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนะคะก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 286,000 บวกด้วย 130,000นะคะดังนั้นสี่เหลี่ยมนั้นเท่ากับเท่าไหร่ลูก 416,000 ขวดนะคะดังนั้นเดิมโรงงานผลิตน้ำดื่มได้กี่ขวดคะลูก นะคะ ผลิตได้ทั้งหมด 416,000 ขวดค่ะ มีใครได้คำตอบนอกเหนือจากนี้ไหมคะลูก โอ้สุดยอดค่ะคนไหนที่ยังงงอยู่ค่อยๆทำนะคะไม่ต้องไปโวยวายนะคะโอ้ยหนูทำไม่ได้ยากจังเลยค่อยๆทำไปนะคะคนเก่ง นะคะเราไปดูตัวอย่างที่สองค่ะลูก ตัวอย่างที่สองก็จะ เป็นการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าเช่นกันนะคะเกษตรกรขายข้าวได้ 240,000 บาท เมื่อรวมกับเงินที่รีดนมวัวเป็นเงิน 626,000 บาท เกษตรกรมีรายได้จากการรีดนมวัวกี่บาท นะคะเกษตรกรขายข้าวได้ 240,000 นะคะ เราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะ ขายข้าวได้ 240,000 บวกกับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคือตัวที่ไม่ทราบค่าใช่ไหมคะได้เท่ากับ 626,000 เราก็เอาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบเข้ามาช่วยเหมือนเดิมจ้าไม่ลืมนะคะคนเก่ง สี่เหลี่ยมก็เท่ากับ 626,000 ลบด้วย 240,000 แสดงว่าสี่เหลี่ยม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะคือตัวไม่ทราบค่านะคะเพราะโจทย์ถามว่าเกษตรกรมีรายได้จากการรีดนมวัวเท่าไหร่คะลูก 626,000 ลบด้วย 240,000 ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าก็คือเท่าไหร่ลูก อะไรคะ เท่ากับนะคะ 382,000 บาทค่ะเก่งมากเลยใช่ไหมคะมีนักเรียนคนไหนงงไม่งงนะคะลูก ดังนั้นนักเรียนได้ดูตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนได้ ดูหลายๆคน ทำได้และอีกหลายๆคนก็ยังงงนักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ เมื่อนักเรียนดูตัวอย่างที่คุณครูให้ไปแล้ว นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะทำแบบฝึกหัดได้ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูแบบฝึกหัดทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งส่งค่ะลูกนะคะอย่าเพิ่งส่ง ทำไมถึงยังไม่ให้ส่งเพราะหลายๆคนยังงงและที่สำคัญเราสามารถเอาเครื่องคิดเลขมาช่วยใช่ไหมคะ ดังนั้นส่วนใหญ่นักเรียนก็จะทำได้ใช่ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ จากนักเรียนดูตัวอย่าง2ตัวอย่างแล้วนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า32นะคะหน้า32ข้อ1ข้อ2ข้อ3 ทำแค่หน้า32นะคะลูก หน้า32ข้อ1ถึงข้อ3นะคะซึ่งจะเป็นประโยค และนักเรียนสามารถหาคำตอบ ในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า นักเรียนเชื่อว่า ทำได้ และคุณครูมีความเชื่อมั่นว่า นักเรียนคุณครูมีความรับผิดชอบนะคะที่สำคัญนะคะนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งส่งทำหน้า32นะคะลูก ข้อ1ถึงข้อ3นักเรียนทำได้อยู่แล้วคนเก่ง นะ เจอกันแค่นี้นะคะอยู่ที่บ้านดูแลตัวเองด้วยนะคะคนเก่งสวัสดีจ้า